จิตเนี่ยโดยปกติเนี่ยมันจะมีภวังค์ของมันเปรียบเสมือนกายเราเป็นเมืองหนึ่งจิตเนี่ยเป็นเจ้าเมืองเพราะนั้นจิตเนี่ยมันจะต้องมีภวังค์มันก็อยู่สงบของมันได้เพราะว่าโดยธรรมชาติพระเจ้าบอกแล้วว่าจิตเนี่ยประภัสสรคือผุดผ่องหรือผ่องใสแต่ที่เราไปคิดต่างๆเพราะว่ามีกิเลสอุปกิเลสคือกิเลสจรมาผ่านตาหูจมูกลิ้นกายใจเพราะฉะนั้นเมื่อรู้ตัวอยู่กับกายใช่ไหมจิตก็ตั้งอยู่พอตั้งอยู่ปุ๊บมันมีอะไรผ่านตาหูจมูกลิ้นกายใจไอ้สิ่งเหล่านั้นแหละมันล่อให้จิตไปไงแต่เวลามันล่อให้จิตออกไปการที่จิตจะออกไปได้มันจะต้องมีมโนมโนก็คือตัวใจเนี่ยน้อมเข้าไปก่อนอุปมาเหมือนลำแสงเหมือนแสงอาทิตย์อ่ะที่มันมีแสงเข้ามาใช่ไหมพอมันไปรู้สิ่งนั้นอ่ะตาไปเห็นสิ่งนั้นทำให้เราเห็นรูปต่างๆสิ่งของต่างๆเหมือนรอยแดดอ่ะไอ้นั้นอ่ะเป็นสภาวะของวิญญาณในขณะที่มันกระทบผัสสะนั้นอ่ะมันจะเกิดเจตนาเกิดกรรมขึ้นด้วยวิญญาณไปตั้งอยู่ตรงนั้นอ่ะตั้งอยู่พื้นนานั้นพอมันไปตั้งมันก็มีนันทิมีความเพลินมีตัณหาเกิดขึ้นนั่นแหละจิตโผล่แล้วติดอยู่ในนั้นพอเรากลับมาก็สภาพเดียวกันเพราะจิตมาเพลินอยู่กับกายไงแต่เวลามันไปคิดอกุศลเนี่ยมันก็จะเกิดกระบวนการเนี่ยเกิดขึ้นแต่มันเร็วตามไม่ทันหรอกเพราะว่ามันมีสภาวะยึดตั้งแต่มโนยึดวิญญาณยึดจิตเรียบร้อยเลยเพราะเพลินอยู่กับอารมณ์วิญญาณไปตั้งแล้วในพื้นนาเลวความคิดใช่ไหมตายในขณะนั้นก็ไปตามนั้นแต่พอเราชักกลับมาจิตมาตั้งอยู่ในกองกุศลอยู่กับกายปุ๊บเราตายขณะนี้ก็ไปเป็นพรหมอย่างนี้เป็นต้น